เทพแห่งเกม จี จี ไปรับชมกันเลยครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่หรือพี่น้องหรือปู่ย่าตายายนะครับ มาพบกับช่องเทพแห่งเกม จี จี นะครับผมวันนี้ผมจะมาต่อ อี พี สองเลยนะครับ ในเกมแมวต่อสู้นะครับ ผมได้เจอ Easter egg บางอย่างนั่นก็คือ ไอแมวตาแดง และซึ่งผมก็แอบไปเล่นสักสองสามตาแล้วผมก็สุ่ม แล้วผมก็ได้ไอตัวนี้มา เนี่ยไอตัวเนี้ย ไอป๊อป ป๊อปโกแคท ที่จริงผมอยากได้ อยากได้ตัวพวกนี้แต่ผม แต่ผม มีแค่ตัวไฟเอง เนี่ยตัวไฟ โอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลย มาเริ่มเล่น เออ มามามา มาตัวกระโดด อืมนะ ตอนนี้ถล่มบ้านแล้วครับ แล้วก็เจอแมวน้ำตัวสีแดง แต่ผมมองเป็นสีส้ม มาเจอพลังป้อมปืน มันยังไม่เป็นอะไร ส่งมวยไป ส่งก้อนสี่เหลี่ยมไป ลอยไปแล้ว มวยจะสู้ได้เปล่า มวย มวยสู้ไม่ได้ นับหนึ่ง นี่การละ สงสัยต้องเรียก ตัวใช้พลังไฟแล้ว มา รอก่อน จะแพ้อยู่แล้วจะแพ้ก็มาแล้วเร็วมาแล้ว ตายลูก ผมคิดว่าผมแพ้ก่อนนะ ใช่ไหม ใช่นะ ว่าแล้วแพ้ก่อน กระป๋องปลาเหลือไหมเออเหลืออยู่ มา โบง โดนสตันไปละ กดรัวๆครับกดรัวๆ มาใส่รัวๆ นี่คือ ตาที่สามนะครับตาที่สามต่อจาก อี พี หนึ่งที่ผมเล่นไปสองเกม เล่นไปสองเกม อี พี หนึ่ง อันนี้ อี พี สอง เดี๋ยวผมจะเล่น สี่ตาให้ดูเลย นี่ครั้งที่สามครับ ครั้งที่สาม ต่อจาก อี พี หนึ่ง มาสี่ครั้ง มามา หมากับงู ไปอยู่ในหอไอเฟลได้ไง หอไอเฟลมันไม่มีที่เข้าไม่ใช่เหรอ สร้างมัน มาสู้กับแมวต่อ เฮ้ยไม่ใช่สู้กับหมาต่อ พูดผิดโอ้ยพูดผิดพูดหมา ไม่พูดแมว แต่ทำไมหมามันมีขน ตรงแก้มด้วยวะ งงว่ะ หรือว่ามันมีอยู่แล้ว แล้วเราก็เจอมนุษย์ตัวจิ๋ว แต่ก็ทำเราไม่ได้ เพราะมันตัวเตี้ยมากเกินไป ตกป้อมปืนไปเลย เพื่อความง่ายตาย แล้วก็ จะได้พังฐานศัตรูเร็วๆ มามาใกล้ละใกล้ละ เอาเจอกอริลลา จะสู้ไหวเปล่า โอ้โหไม่ตาย ยังไม่ตุยอีกเลย ไอ้กอริลลานี่ บูดตุยแล้ว มาแล้วตอนนี้ยีราฟยีราฟวิ่งไวมาแล้วครับ วิ่งแบบ ไม่ค่อยเร็วมากเจอกับแมวน้ำนะครับ โอ้ยตัวแมวน้ำ ส่ง ปืนไปพลังปืน โอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย ช่วยให้แค่มันกระเด็นนิดหน่อยเอง ลืมอัปเกรด เร็ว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  ข้าขออัญเชิญธาตุไฟ บ้าอู้ อันนี้มาแล้ว จัดการ ครับโอ้โหกระเด็นทีเดียว ตุยเลยครับ มามาครับกดรัวครับ เกิดพลัง ปูม เตะ มาเราส่งอีกตัวหนึ่งมา พลังไฟตูม กดรัวๆ นานจริงๆ ตูม เย้ วิกตอรี่ ตาที่สอง อะไรเนี่ยใส่ไหม ตอนนี้แมวก็สีเหลืองกับ เออแมวอะไรไม่รู้ มาแล้ว งั้นขอเรียกว่า แมวร้องเพลงนะครับ หรือเรียกว่าแมวขอโทษก็ได้ เนี่ย มันก้มหัวเนี่ย แล้วมันจะสร้างความ โจมตีใส่ มาละ ไอตัว บ๊อบโก แคทมาละ กดรัวๆกดรัวๆอัปเกรดก่อน เพื่อมีเหตุฉุกเฉิน มามา กดรัว เฮ้ย กดป้อมปืนไป มาแบบโดยเร็วทันใจ โอ้โห กดไปรัวๆกดไปรัวๆ เออ บอมบานใกล้จะแตกแล้วถึงเจ็ดพันแล้วเจ็ดพันแล้ว สองพันแล้วกันละกันละเย้ ชนะ ชนะแล้ว เหลืออีกสองตาก็สี่ตาแล้วเดี๋ยวขอใช้แม็กเลเวลแล้วกัน จะมาทำไมก็ไม่รู้ แล้วที่ก็ ไม่มีตัวไหนที่ต้อง อัปเกรด ตังค์หรือนอกจาก ตัวสุดท้าย แค่กดทีเดียวมันก็หนึ่งพันห้าร้อยแหละ เผื่อมันจะเผื่อมันเพิ่มตังค์เร็วไงก็ได้ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ไม่เหมือนว่ามันจะเพิ่มตังค์เร็วเลย มามา ใส่พลังป้อมปืนไป ช้างมาแล้ว ช้างอันบักกี้ ตายไอ้หวังตายแน่ตายแน่ ไอ้หวัง ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอด แต่เรามีตัวอึดอยู่ เนี่ยเห็นตัวนี้ เห็นว่ามัน อึดอยู่ไง ตูมตาย ตุยไวจังเลย อุตส่าห์อัปเกรดเลยให้เลยนะเนี่ย ส่งพลังป้อมปืนไปตูม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ช่วยให้มันสะกิดนิดหน่อยเอง นี่เกิดมาฆ่า เกิดมาฆ่าเอเลี่ยนเลยใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย มันน่าจะอึดไอ้ช้างตัวนี้ทำให้ ธาตุไฟต้อง ต้องตุย ไปหลายตัว กว่าจะจัดการได้ต้องใช้ธาตุไฟหลายตัวเลยนะเนี่ย กับไอ้พวกนี้ลม แต่ไม่น่าได้ โป้ง ไม่เป็นไรเลย สงสัยต้องอัปเกรดแล้วมั้ง แต่เลเวลของมันคือเลเวลห้า ใกล้จะเลเวลสิบแล้ว แต่ แต่ราคามันอาจจะแพงไปหน่อย การอัปเกรด เฮ้ย ไม่รอด ไม่รอดแน่ แถม ปลากระป๋อง ตาแมวยัง เหลือน้อยอีก เพิ่งเอาไป ซื้อการฟื้นคืนชีพเนี่ย จึ๊บ จึ๊บปู เฮ้ย ชนะแล้ว ยิงด้วยถ้ามัน ถ้ามันกระเด้งออกไปมันจะ ตุยเลย เพราะว่าตัวมันโคตรอึด ผมว่าตาหน้าน่าจะ มีช้างอีกอะ เดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้แล้วกัน ตาหน้าค่อย อี พี สาม ผมรู้สึก กลัวพลังความมืดของช้าง และในอนาคตจะมี ไอหมีมาด้วย หมี สีขาว เดี๋ยวให้ขึ้นภาพดู เดี๋ยวขอเล่นให้เสร็จก่อน จะชนะแล้ว จะชนะแล้ว อืม ปล่อยลูกกระสุนไฟรัวๆ แล้วผมก็ได้เหรียญ เหรียญอย่างหนึ่ง ผมได้เหรียญ เหรียญอยู่ไหน อยากดูเหรียญ เนี่ยเหรียญนี้ อะไรคุณเรียกแมว หนึ่งล้านตัวเหรอ มาเดี๋ยวผมให้ดูหมีเมียเนี่ย ผม ผมไม่ชอบช้าง อันตีรัวๆเลย จิ้งโจ ไอผีเสื้อด้วย ไป เนี่ยไอตัวเนี่ย โอ้โหโคตรอึดเลยอะ แถมกระเด็นมันยังไม่เป็นไร โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะต่อ อี พี สาม จบคลิป